สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนบ่ายพี่น้อง หางกะมาแต่ในเมืองไปซื้อของ ไปซื้อเครื่องปรุง ไปซื้อน้ำอัดลม หิวข้าว ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง มาพอจนสิบ่าย 2 แล้ว อ่ะ มายก มายก มายก
ได้กินแน่นอน
คือมาแดดแต่บาดที่นี่ตอนเช้าก็คืออันมืดฝนอากาศเย็นๆ หนาว
ๆ แล้วกินเห็ดรออยู่จ้า
อิหยังตำบักหุ่งนะ
บ่แม่น ดาดหมูฮ้อน
ๆ โอ้ย ว่าเป็นตาบ่อยากแท้
สิกินหยังจ้ะลูก สิกินหยังเอ้ย สิหาให้กินนี่กินหยัง ลาบซี้นกะยัง
น้ำอัดลม 15 แพ็ค 90 ขวดบ่ เตรียมงาน งานแต่งบ่าวแป๊บมื้ออื่น มื้อนี้ก็พากันมาเตรียมเบิดมื้อพี่น้องแต่เช้า ไปซื้อของจักเบิดจักล้านบ่ อันผู้จ่ายกับสาวแสง
ไป 3 ล้าน
เงินกีบหมดไป 3 ล้านกว่า อันนี้บ่ได้รวมเด้อพี่น้อง เฉพาะน้ำอัดลมนี่ก็หมดไปล้านกว่า ก็ไปซื้อกล่องโฟม ซื้อกระดาษทิชชู่
เอาไปกินน้ำนี่เลย เอามายังนี้ไปพุ่นแล้ว
แล้วก็ซื้อพริกกระเทียม ของพวกเครื่องปรุงเนี่ยเอาไปครัว
เออ ไปพุ่นแล้ว เอาไว้ไปอันนี้
เอาลงเบิดแล้วบ่น้ำนะ
ได้ยังจะอันมาเบิดแล้ว
เอาไปครัวพวกเครื่องปรุงนะ ผักก็เอาไปครัว เอาไปครัว
อยู่ในรถเด้ คือว่าผักหอม ผัก
ไปซื้อผักหอม เครื่องปรุง แขกคนเขาเจ้าเมือเบิดหรือบ่ คือมิดซีรี
แดด แดด แดด
ซื้อปลาแดก ซื้อหมากหุ่ง ซื้อหมากนาว ซื้อหมากพริก ซื้อลูกชิ้น ซื้อกระเทียม ซื้อผัก
แนวปิ้งอาหาร แนวอันคีบอาหารก็ลืมแล้ว ได้แต่แนวคีบถ่าน
บ่ได้สะออนหยังพี่น้อง สะออนแต่บักเดื่อนี่โพดโพเบิ่งแน่ ดก ดกคักดกแน่ เป็นปุ่มเป็นพวง
หมากลองกองบ้านนอก ได้เฮ้ย หมากลองกองนะจ้า อยู่ห่มหมากลองกอง
หิวข้าวแฮงพี่น้อง นี่แหละเมนูอาหารเที่ยงวันนี้จนว่าบ่ายสิ 2 โมงแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นลาบ ลาบหมูและลาบเลือด แล้วก็ดาดหมู ย่างไส้หมู
กูย่างไส้ ขมขม ขมอำลำ
มา มาพี่น้องจ๋า กินข้าวรอบบ่าย มาแต่ในเมือง ไปซื้อของมา เมนูตอนเที่ยงเขาเจ้าอันล้มหมูตัวหนึ่งเนาะ ช่วงบ่ายช่วงค่ำก็สิเป็นวัวตัวหนึ่ง มื้ออื่นก็สิเป็นงัวอีกรอบ หิว ก็ยังไม่หิวข้าว
พ่อใหญ่ไปเอาข้าวมาตินะ มาเทมาตินะ เพื่อมาแกงนะ ผู้อยู่บันไดอะตอดนะ ได้รถแดงนี่ มันใช้ถังเจ้ามานะ ถังใหญ่นะ ถังอันดำสูงๆ นะ
มักเดื่อไข่ดอกบ่ทันสุกพี่น้อง ถ้าแม่นมันช่วงมันสุกมันก็สิหล่นโคบๆ
ฮ้อนอยู่บ่เคยขาวนะ
ฮ้อนอยู่ ฮ้อนแดด มื้อเช้าเพราะว่าหนาวเด้
ปิดไว้เขาเย็นแล้ว เรื่องเราคือฮ้อนแดด
ยังมักเดื่อเนี่ยมากินกับลาบบ่
แซ่บใจ
แต่ว่าเอามักเดื่อน้อยเขาเอาไปกินกับลาบก็แซ่บ
ใหญ่ก็กินได้น้องหล่า เอ้ยกินอยู่
มาสู่ทางกินข้าวฮ้อน
สูงสุดแล้วก็ไปนี่
ต้มตำเมี่ยง
แนวคีบมันใหญ่ได้เข้าไปคีบถ่านนะ แนวคีบมันเย็นจ้ะ
ไผ่ลาบใส่เลือด
เขากินดิบ
เขากินดิบ เขากินดิบ เขากิน ไก่น้ำเนาะ มันอันนั้นยังกินเนาะ เราซื้อให้อ่ะ ซื้อเผื่อเป็นเรื่องแปลก
ฮ้อนเลยรุ่นตักเลยรุ่น
ขัวยังเดี๋ยวนี้
เออ แล้วคือย่างลงไปลงมาอยู่
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิเตรียมของทำน้ำยาขนมจีน เป็นน้องข้าวปุ้น 50 โล 60 โล เขาจะมาส่งบ่าย 3
เฮ้ เอา ลาบซี้นมาแล้วจ้า
ซี้นบ่
แม่น ไปซอยงานแต่งเขา เขาก็ห่อ
เอา สรุปแล้วซี้นบ่แม่นงานนี่ เอามาจากงาน
บ่แล้ว
งานอื่น
แม่ยายหมูไปซอยงานแต่งเพิ่น แต่เพิ่นห่อให้ งานแต่งหลานวานนี่ หลานห่อให้
จับก้นเท่ขึ้นหรือบ่
ว่านี่จนได้อัน หมอแทงให้แจกเสื้อจ้ำแจกใส่กระน้ำความติดติดข้าง
ได้รับ
เอานี่ บักถั่วกับบักถั่วเจ๊กบทั้งแซ่บทั้งหวาน
สั่งมัน 200
จะได้ส่งนะจักอยู่ในใส่ ยนแล้วก็นี่เป็นหมากว่ะ
โอ้ มันขายเอื่อยๆ เลยได้บอล มันขายรายอาทิตย์แล้ว
เอาสอนมันเอามาฮอดไสในแล้ว
อันใด
ตัวนี้มันเอามาฮอดคันใด
จ้าแล้วข่อยจ่ายไปแล้วเด้อ 50 พัน
เออ
ข่อยจ่ายไปแล้ว
อาสอนซื้อ 50 บาท
50 พันเลย
50 พัน
ไอ้ดอกบักกล้วยกลมอยู่ใกล้ ก็กินทั้งแผงนี่นะ
ผักหวานอยู่
ว่าชมพูมันไปทางไหนแหละ
อยากมันตีไปทางไหนแหละ
เธอนี่ชื่อ
โอ้ย มันสิหนีจากวงไพ่
เอาเฮ้ย เล่น
มาเบิดแล้วบ่นี่
มื้อเช้านี่นะสั่ง 50 บาทป้า เห็นบ่ปะลี ไปสั่ง 50 บาท แล้วเราก็เป็นอีกแก้วแสนหนึ่ง หักบักถั่ว 50 ก็เหลือ 50 มานะ แต่อยากหัว
บ่ได้ครึ่งนะ
ได้อีกคำว่าทั้งครึ่งนะ
เดินเล่นไพ่อยู่
เจ๊ลงรถมาไปแล้ว
เออ เล่นไพ่เลยค่ะ เออ นี่
ก็เล่นไพ่แล้วมันเล่นไพ่
เออ เฮาหนึ่งบ่เบิดก็ว่ามื้ออื่นเช้า
สาวแสงก็ปิดร้าน
เอาลายอยู่เด้
ปิดร้านสองมื้อ มื้อนี้กับมื้ออื่น
เบิ่งดูเฮ้ย เล่นเล่นเบิ่งดูเขา
เออ ถ้าเป็นจะเปิดร้านก็จะได้ขายหลายแก้วเลยใช่ไหม
บัดตอนเฮาลูกพวกงัวจะมาเองเนาะ
มาโลดสะใภ้ให้มันเพิ่มโลด มื้อแลงแขกมันมาแค่น้อย ชีวิตว่าถ้าข้าวปุ้นก็มีอยู่ได้แหละ มื้อแลงนะ
ยังก็
พอแล้ว ข้าวปุ้นก็มี
เออ พอแล้วก่อน
ก็จะมาหลายเลยนะ
เออ พอแล้ว ไป พอ พอ พอ
มึงน่ะ โอ้ ข้อยก็ซื้อมาใหม่เลย
อันนั้นหั่นนะ เจ้าไปเอามาบ่ป้า โอ้ คนนะ
เออ ได้ยืมของอาศัยแล้วมาไว้ในห้องน้ำนะ
เออ
พอเปลี่ยน เปลี่ยนเอาของเฮาไป
สิเปลี่ยนหยังก็เอาตัวนั้นป้าไว้ เอาตัวนี้ไปก็จบ
มีในบดอยู่บ่ กระเทียมกับบัวกระเทียม
มี
อ้าว เฮ้ย
บดกระเทียมบ่ เครื่องปั่นของมึงมีอยู่
แล้วบอก
นั่นเด้ ในห้องข่อยอยู่อันนั้นใต้อ่างนะ
ต้มเอาพริก
ลักเอ้ย มาอันนี้ปิดหมากพริกต้มเอาลูก
พริกอยู่พี่
ต้มจะหม้อน้อยเห็นเด้ ต้มจะหม้อ
ตัวน้อยจะให้เที่ยว
ให้เขาเจ้าเตรียมเครื่องไว้
เที่ยวเล่น
สิได้ ปลาเขาเจ้าตอบนี่แหละ
ปั้นนะ
ว่าหนึ่ง
เออ เดี๋ยวกูพาไป
ว่ากินน้ำแล้วก็มาปลูกไว้อยู่นั่นแล้วเนี่ย ข้าวเหนียว
ล่างเอาหมอลูก คือจะหมอ
ใช้ออกไปใส่
หมอก็ได้ ล่างเอามาอีกก็ได้
มื้อแลงก็พากันนอนพี้ได้บัดนี้
กินไปกินกระยาใส่
เพราะมื้ออื่นก็เฮ็ดตั้งแต่ดึก เดี๋ยวตอนแลงก็สิพา
อย่าไปทุ
เด็กๆ
ไป ไปพูดสิลูก
ไปเก็บ
กล้องบางที
เก็บผัก ยอดกระโดน
กระเป๋ามันนานหอยแท้แท้อันน่ะ กระเป๋ามันไปก็จะนำจับบ่อนเก็บมันกระป๋องน้ำขวดเนี่ย
เออ นี่เรียกมาเขาเงาเดือนก็ได้
เขายัง
กระสอบหอยไว้มันมองมอง
ถุงยางง่ายๆ ก็ไปหอยไว้แล้วก็ถิ่มขยะ
เอาเก็บกระป๋องอันน้ำขวด ตัวเขากินแล้ว
เออ ถ้ามันท่วมแล้วก็ล้นแล้วก็พอ
เนี่ยอยู่แล้วเว้ย
เจ้าบ่าวไปใส่นี่คือบ่เห็น
เจ้าบ่าวยังไปเอาบักฮุ่ง
เอาบักฮุ่ง
แต่ก็บ่มีเคยเปาะเพิ่นแฮงวะ
ก็บอกว่าพ่อก็สิซื้อมาจากปากช่อง
ว่าเขาบอกให้ขึ้นไปเขาก็ไปแล้ว เขาก็ตั้งแล้ว
ก็เดี๋ยวมันยังของเขาว่าให้ไปเอานะลุง
ก็เป็นหยังก็ให้เขาลงบรรณคำ
มันก็เบิดแล้วเหลือแล้วละมาเขาก็อยากต่ำไป
ทางฝั่งเจ้าสาว
แล้วบัดนี้บัดผมว่าเอาบักฮุ่งมามันก็บอกแล้วเนาะว่าของข่อยมีเอามาให้แน่ จักร้อยตะกี้แห้งเต้แล้วว่า 500 โอ้ ลดลง 400
โอ้ย เอามาโลด ข่อยสิขนซี้นเมือแล้วเอามาหุงไว้แขกกิน
มันแม่นนะ
ที่รักคนลดลง 400
เนี่ยลุงทำมันเหลือนะ
มันแม่นว่าแต่บักหุ่งแถมเขามาเขาบ่ได้อยากซื้อได้ ซื้อแล้วเอาขาย 400 นะ แต่บักหุ่งสิชอบบักหุ่งไว้ย่อ
เจ้าบ่ต้องย้านมันเหลือ เอามาเท่าไหร่ก็บ่พอหรอก แถวนี้ก็มีแต่ญาติพี่น้องเจ้าหั่นแหละ
ปั่นกันคนละหน่วยสองหน่วยเมื่อกี้
ยายแต่พี่ฮอดใต้ก็เบิดแล้ว
แม่น
ก็เบิด
น้ำใจเขาเลือกบักหุ่ง น้ำใจแต่จะ
อันนี้มันเบิดกับป้าภาพโยนเขาคอก
ตั้งมาพี่นะ
อีกบ่
เอาตั้งมา มีอะไรกูเป็นคนแก่
มันบ่มีประเภท
บ่ได้มีโทรศัพท์โทร
เด้มาแดง
เอามาเนี่ยนะ
ที่เวียง
ปลานี่เด้
โทรศัพท์โทรบ่ได้มีเด้
เอ๊ะโลด
มีอยู่แล้ว
เขามีแต่อันนี้แหละนี่
ปกติเพิ่นมี
มีแต่บักรูดปืดนี่แหละ หาเธอกับบ่พ้อทั้งผัวทั้งเมีย
จะนั่งแห้งขากล้องบ่กิน
หาเธอบ่พ้อแล้วว่าข่อยเธอจะหายข่อย
เออ
มาให้หายอีหล่อ
ตัวเราต่อ
ปลายกมาเขา
ไปช่องมาช่องลง
ไม่อยากยกมา อันนี้ปลาต้มไว้เช็ดน้ำยาขนมจีนเนาะ ปลานิลนั่น 4 โลกว่า สี่ตัว แล้วก็มีลูกชิ้นห้าถุง
มันก็ให้ได้แต่ผู้ให้ได้หั่นแหล้ว บัดผู้คนผู้จะให้แน่เว้น ดอกหมกเปี้ยกูว่านี่ ทุกคนกูมาเอง หัวหน้าเรื่องนั่น กูมา กูกิน กูซอย กูฮอดกูยาดอกกูสั่น แต่ผู้อยากมาน่ะบ่ได้ยาก
โอ้ย บัดปั๊บออก
ถือคอ
ข่อยบ่ได้มา
ข่อยจะโทรเอาหัวหน้าเรื่องก็มาได้ บ่ได้เว้าหยัง
เออ อันเป็นบังเอิญบ่ อันเดียวบ้านนี่นะ หัวหน้าเรื่อง
เออ เป็นบังเอิญ เขามาขายคือกัน ขากลับมากินง่วงๆ
ดูสภาพตัวเองด้วย
สวยค่ะ
นึกว่าผีเสื้อสมุทร
แข็ง เบิ่งดูเฒ่าแก่ใหญ่นะ เชือกก็ขาดช่วยมันยาก
พากันไปเข้าอันนี้หาทองกันยังวะ
นุ่งเชือกขาดแล้วก็หาทอง
แล้วก็ขาด
ใครอยู่เราจำใครได้ ถ้าแล้วใช่แล้วเราสิว่าคอยไปปล้น แล้วอันทองที่จองไว้มันพันได้เด้อเรา
สังเกตเนาะ ขนาดบักเป้บ่ฮอด กูไปเว้าบักเป้แม่งหน้าหมอมไปลักลี่ลบครอบครัวทันทีใช่
ร้านตัวนั้นบ่จะซื้อ บอกว่าเขาไม่จองไว้แต่ราคาบ่ทันได้ขึ้นราคา ไม่ทำเก่าเด้อของหัว
ทองน่ะสิ 40,000 แล้ว 39,000
โอ้ย กูยอมมึงแล้ว มันบอกกูบ่ได้ฮอด
ตอนซื้อน่ะ 36,000 กว่าเลย
ไปขายเดี๋ยวนี้บ่รู้เนาะ
36,000
ไผมีน่ะไปขายน่ะ
เพราะว่า 39,000
จองไว้แต่ราคาบ่ทันได้ทำเก่าเนี่ย
จองเราบ่ได้ซื้อเลย ของเฮาบ่ได้จ่ายไว้เองเลย
เขาจ่ายไม่ได้ได้บ่
ว่าจะอันพอตาชีจะว่าจัดว่าชีเด้อ ป้าป้าจะจองเสื้อแล้ว
ลายอันหา
เอาอีใหม่มึงก็ฮอดเบิด
จะมาแต่มือคอนี่เด้อ เออ เป็นยัง
เออ อีแม่ฮอดอยู่
ลายมือทางด้านเป็นป้องเป็นป้อง
เอาอันน้อยคืออันใหญ่ อันปั้นกระเทียมนะลุน
อันใหญ่เขาจะปั้นใช้น้ำกะทิเลยเด้
นั่นแหละพี่น้องจ๋า เพราะว่า
ผ้าปั้นใช้น้ำ
กินแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ จะทำน้ำยาขนมจีน ก็สิเฮ็ดหลายอย่าง เขาเจ้าสิคั่วงัวพร้อม 3 โมงเนาะ คั่วตัวหนึ่ง มื้อเช้าตัวหนึ่ง รอบดึก
เออ อยู่ปากช่องแล้วก็มันข่อยนั่งข้างถ้าได้มา
เดี๋ยวมานี่ก็สิขอเก็บภาพวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กินข้าวแล้วก็เฮ็ดต่อไปนำกันเบิดในเมือง ไปนำกันหกคน
พี่น้องเอ้ย
อิหยัง
ยังย่างเลาะตลาดอยู่
ใช่เหรอ
ง่าย
ได้แล้วซ้ำนี่ก็ได้
เจ้าก็บ่ทันออกเลยบ่ ใจบุญก็บ่เนาะ
คงมาแล้วก็มาโฮม
ปลาแดกไปซื้อไว้ท้องตั้งปี
เอาเลยเจียว เมื่อกระสอบรถมาใส่เพื่อแล้วงาน
มาเก็บรถกับลูกคนไหนกับผัวมึงน่ะ จอนเอาอนากระสอบเวียดมาเก็บขวดน้ำเด้อ
ได้ห้าหกสอบ
ซื้อมา